ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็กลับมาติดตามอัปเดตราคาทองคำบทวิเคราะห์ทองคำของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่มารับชม กันอยู่นะตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย นะครับเพื่อที่ว่าเป็นกำลังใจให้เรานะครับในการที่จะทำบทวิเคราะห์ดีๆออกมาให้กันนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำนะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนะครับ มาหาเราได้นะครับ แล้วก็สมัคร แอดไลน์แอดมาแล้วครับจะมีเมนูอยู่เมนู rich เมนูครับนะบนหน้าไลน์แอดก็กดสมัครกันได้เลย นะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ ของเราได้นะครับช่วยเหลือในการสมัครในการซื้อขายทองคำออนไลน์นะครับ Gold Spot ครับก็สามารถเทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับใครที่เทรดตลาดไทยอยู่แล้ว สี่โมงเทรดไม่ได้แล้วนะครับหรือกลางคืนบางที ทำอะไรก็ไม่ได้ปรับพอร์ตก็ไม่ได้นะครับก็เสียโอกาสในการทำกำไรก็มาเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราได้นะครับเพื่อที่ไม่เสียโอกาสไม่พลาดโอกาสในการเทรด เวลากลางคืนนั่นเองนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราวันนี้นะครับก็ เมื่อวานก็ อย่างที่เราได้คุยกันก็ร่วงมาตามที่ แนวต้านเนี่ยครับหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะครับ เอาจนได้ นะครับ ล่วงล่วงตรงนี้มาจนได้นะครับ ก็ สำหรับเป้าชั่วโมงเมื่อวานเมื่อวานเทรนชั่วโมงน่าจะได้คุยกันแล้วนะครับถ้าเกิดใครจำได้นะเทรนชั่วโมงเมื่อวานก็คือเป็นจุดที่ขายของทั้งหมดออกนั่นแหละ เอาง่ายๆก็แถวๆเนี้ยนะครับก็คือจุดที่เราขายของหมด นะครับ นะใครที่ถือมาจากสี่ชั่วโมงที่เราเข้ามาก็บอกว่าเออตรงนี้คือ ส่วนแรกเราขายไปแล้วข้างบนถูกไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัดลงมาอีกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำให้ขายออก นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นครับราคาร่วงมาครับนะซึ่งตอนนี้ลงมาทดสอบอยู่บริเวณ แนวรับ นะครับแนวรับสี่ชั่วโมง อ่าแนวรับสี่ชั่วโมง เอาถ้าตีละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ มันก็กำลังเทสอยู่แหละนะครับ นะครับมัน มันออกแนวเหมือนจะหลุดด้วยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมให้จุดนี้ละกันเป็นจุดที่หลุด นะครับแต่ยังไม่แนะนำทำอะไรหรอกครับสำหรับตรงนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดใครเล่นนะครับสามารถเข้า buy บริเวณนี้แล้วก็ เอส แอล บริเวณนี้นะครับแค่นั้นยังไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นนะครับเป้าหมายก็ตรงนี้ครับเอาสั้นๆแค่นี้พอ ทำไมถึงให้แค่นี้ สังเกตว่า high มันไม่ยกตัวสูงขึ้นแล้วครับนะ ราคาคือค่อนข้างติดแบบนี้มีโอกาส sideway ได้ นะครับ มีโอกาส sideway ได้ราคาอาจจะ sideway ออกมาในทรงนี้ นะครับ ออกมาในทรงนี้ได้นะครับรออะไรตอนนี้รออยู่อีกนัยยะหนึ่งที่จะเกิดก็คือมารอรับกับตัวนี้ครับ อันนี้คือรับอะไรรับ day ครับ นะ อาจจะมารอรับ day ในการลงในการมาหารับ day มีสองกรณีครับราคาลงมาหาเส้นกับเส้นขึ้นไปหาราคา ถ้าเกิดว่าเส้น ขึ้นไปหาราคาบริเวณนี้นะครับก็จะออกอาการแบบนี้ครับ sideway ออกข้างไปก่อนรอสักสองวันสามวัน หรือ week นี้ทั้ง week ครับก็ sideway อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งทองมันก็เวลา sideway มันก็อาการแบบนี้อยู่แล้ว กรอบแคบๆก็ sideway ไปแค่นี้นะครับเวลามันนึกจะวิ่งก็วิ่งวิ่งบ้าวิ่งนะครับเนี่ยพักตัวก็พักแบบนี้เห็นไหม เพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะราคาจะ sideway ออกข้างแถวนี้ โอกาส ค่อนข้างสูง นะ สำหรับฝั่ง sell ยังไม่แนะนำนะครับคือ เราเล่นฝั่งเดียว นะใครติดตามกันมาก็น่าจะพอทราบว่าเรา เราหาแนวโน้มแล้วก็ เล่นไปกับแนวโน้มนะครับก็คือ อ่ะอย่างเช่นกรณีเนี่ยครับสมมุติเรา buy แล้ว เอส แอล ออกนะครับก็ใช้ buy และ cut buy และ cut แบบนี้เอานะครับโอกาสที่ เราเล่นแล้วจะกำไรในตามแนวโน้มเนี่ยครับโอกาสถูกจะสูงกว่าเสมออยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราหาแนวโน้มเจอนะ ที่เหลือก็ขึ้นกับ Money Management ของแต่ละคนด้วยนะครับ มาดูในภาพของภาพ day จบ day มาเมื่อวาน day ไม่สวยเอามากๆเลยครับเกิดสัญญาณกลับตัวนะครับ แท่งเทียน day นะเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับบริเวณนี้ ลงมามีโอกาสลงมาค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่า จริงๆสี่ชั่วโมงวันนี้ผมก็ยังไม่อยากให้เข้า buy นะ อ่ะ buy ได้ครับติดไปนวมไปก่อนโยนหินถามทางไปก่อนนะครับ อ่า buy ตรงนี้โยนหินถามทางไปก่อนว่ามันจะเอายังไงนะครับถ้า ถ้ามันกลับขึ้นมาตรงนี้ก็เก็บออกมานะครับเพราะว่าระยะไม่ได้เยอะครับระยะนิดหน่อยแค่นั้นเอง นะ ก็แต่ภาพ day นะครับภาพ day มีโอกาสนะครับจะปรับตัวลงมากลับตัวลงมาแต่ก็ไม่เป็นไรครับเล่นตาม กลยุทธ์เล่นตามแผนกันไปคนละภาพคนละจังหวะอยู่แล้ว นะครับ นะแต่ว่า ราคาขึ้นมาสมมติอ่าขึ้นมาแล้วต้องรีบปิดนะครับขึ้นมาแล้วต้องรีบปิด นะ เพราะราคามัน ดูค่อนข้างแบบ จะวิ่งต่อยาวเนี่ยดูเหมือนแรงจะหมดนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเวลารอบวิ่งมันวิ่งมันแบบนี้จะแข็งแรงนะครับ แบบนี้ยังมีโอกาสไปต่อได้เนาะแต่นี่ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง test ทดสอบไม่ไปไม่ได้นะครับ อ่ะก็ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ แนวโน้มวันนี้ให้ ให้ทิศทางไปในทาง sideway นะครับไปในทาง sideway คาดว่าจะ sideway อยู่เท่านี้นะครับ หรือลงก็คิดว่าจะถ้าลงมาตรงนี้ก็มารับตรงนี้เลยนะครับมารับตรงนี้ถ้าสมมติราคาลงมาเลยนะคือ มาเล่นกับสัญญาณแท่ง day เลยครับแท่ง day ก็คือเมื่อวานเนี่ยแท่ง day ที่เกิดแท่งแดงเกิดขึ้นตรงนี้นะครับถ้าวันนี้เล่นกับสัญญาณเลยคือลงมาตรงนี้นะครับเรามารอ buy ตรงนี้จะสวยกว่านะครับอย่าเพิ่งรีบเข้า short นะครับเพราะว่าด้วยแนวโน้มหลักทิศทางหลัก นะครับยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะ นะครับทิศทางยังเป็นขาขึ้นอยู่ แม้จะเกิดสัญญาณเล็กๆขึ้นมาบ้างมันเป็นการพักฐานมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับนะ อันนี้ก็เป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในวันนี้ นะครับใครที่ชอบสไตล์การเทรดของเราแบบนี้ประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ แน่นอนครับเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็แอดไลน์แอดมาได้เลยที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับหรือ อยากจะเข้ากลุ่มมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีครับนะก็สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ต้องขออภัยที่อาจจะต้องให้แอดเข้ามาก่อนแล้วก็ต้องไปเข้ากลุ่มอีกทีนึงคือมันมีปัญหาเรื่องของสแปมกลุ่มเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อลดปัญหา การสแปมกลุ่มออกไปนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยก็อาจจะต้องมี step มีขั้นตอนสักนิดนึง นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์หน้า ขอบคุณครับ